iPhone 14 Pro อาการกระจกด้านหลังแตก สวัสดีครับ พบกับร้านมิสเตอร์สวิตนะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำ iPhone 14 Pro นะครับ อาการกระจกด้านหลังแตกนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนอะไหล่กันนะครับ โดยอะไหล่ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการเปลี่ยนกระจกด้านหลังกันเลยนะครับ ถอดหน้าจอออกกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้สังเกตว่าหน้าจอเริ่มหลุดออกจาก body แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น body ที่เราได้ทำการถอดกระจกฝาหลังออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกฝาหลังตัวใหม่ที่เราจะนำเปลี่ยนเข้าไปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำการใส่กาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาวพิเศษนะครับ ที่ว่าคุณสมบัติตัวนี้คือกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะยิงไปรอบๆเลยครับ ทั้งตัวเครื่องนะครับ บอกเลยว่าได้กาวตัวนี้ไปนะครับ ฝาหลังไม่มีหลุดออกไม่มีกระดกขึ้นมาแน่นอนครับ ส่วนวิธีการนำฝาหลังออกอ่ะสามารถไปชมคลิปเก่าๆได้นะครับ ที่ร้านเราทำไว้ในช่อง YouTube ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อควรระวังนะครับในการเอากระจกฝาหลังตัวนี้ออก บางร้านนะครับก็ใช้ความร้อนนะครับ บางร้านก็ใช้ระบบเลเซอร์นะครับ แต่ที่สำคัญแล้วครับต้องระวังตัวกล้องตัวนี้นะครับ อย่าให้เป็นรอยนะครับ แล้วก็แฟลชนะครับ ต้องค่อนข้างระวังนะ เพราะว่าตัวนี้แฟลชหรือว่าไฟฉายนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ความร้อนไปโดนแล้วมันละลายเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายเพิ่มเติม อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นไมค์โดนความร้อนเกินก็ละลาย แล้วก็จะมีแม่เหล็กนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าแม่เหล็กหลุดรอบๆเนี้ยเวลาเราเอาไปดูดกับที่ชาร์จไวเลสอย่างเงี้ยมันก็จะดูดไม่ค่อยติดประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาใส่กระจกตัวใหม่กันเลยครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าอะไหล่ที่เรานำมาเปลี่ยนนะครับ ตัวช่องว่างเนี่ยครับระหว่างฝาหลังนะครับกับขอบกล้องตัวนี้แทบมองไม่เห็นเลยนะครับว่าเคยเปลี่ยนกระจกฝาหลังมานะ เพราะว่ากระจกฝาหลังผมแจ้งไว้เลยว่ามีหลายเกรดนะครับที่ว่ามีหลายบริษัทที่นำเข้ามาแล้วก็มีหลายเกรดนะครับที่ผมเจอบ่อยๆก็ตัวฝาหลังตัวนี้กับเลนส์กล้องตัวนี้มันค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะ พอห่างกันเยอะปุ๊บจะเป็นช่องว่างรอบๆกล้องเนี่ย3กล้องเลยผมเกิดช่องว่างเยอะๆขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ฝุ่นหรือว่าน้ำเข้าไปได้ง่ายนะครับแต่ของที่ร้านเราเนี่ยสนิทเลยครับไม่สามารถเห็นปะไม่สามารถแบบแหย่เข้าไปได้เลย มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้โอเคก็เดี๋ยวเรามาทำการเอาอุปกรณ์พวกนี้มาประกอบใส่เครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็หลังจากที่เราเปลี่ยนกระจกฝาหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งเครื่องคุณลูกค้านะครับ เราก็จะทำการ test โทรเข้าโทรออกปุ่มด้านข้าง on off volume บน volume ล่าง ปิดเปิดกระดิ่ง แล้วก็ test ฟังก์ชันไมค์ลำโพง แล้วก็รวมถึงไฟฉายกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็ Face ID นะครับ ตัวนี้เราเช็คให้ก่อนส่งงานลูกค้าทุกครั้งนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือเจออาการแบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมกับเราได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปทุมธานีนะครับก็เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนักขัตฤกษ์นะครับเราเปิดทุกวันนะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาทางไปรษณีย์เคอรี่แฟลชเอ็กเพรสนินจาหรืออะไรก็ได้นะครับที่สามารถส่งมาได้นะครับยินดีรับงานต่างจังหวัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ